ได้กล้วยหักมุกหวีใหญ่ลูกโต มาจากญาติที่ต่างจังหวัด มาทำกล้วยปิ้งกินกัน
เคยปลูกกล้วยหักมุกอะ
ล้างกล้วยทั้งเปลือกด้วยน้ำเกลือ เอาเข้าเตาแล้วรอเวลา จานแรกให้ป๊า เพราะเป็นคนที่ไปเอากล้วยกลับมา แบ่งให้ป้าด้วย4 ลูก
อะไรกันโหขอบใจมากเลยลูก โหมวย
มะม่วง
มันมีต้นไหนเนี่ย